ส่วนสสเอปรินาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนทาง Facebook ก็มีแนวความคิดที่กล้าพูดกล้าทำนะ แต่ประเด็นสำคัญคือวันนี้กลับไปย้อนมองสองตนว่า ทำไปฟ้องร้องกันไปได้อะไรอ่ะถามหน่อย ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ ก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้ก็มาพูดมาคุยประเด็น ด็อกเตอร์กับสสคนหนึ่งทะเลาะกันนะฮะผมใช้คำว่าทะเลาะกันนะครับถกเถียงกันเพราะว่า ปกติถ้าหากบอกว่า ถกเถียงกันเรื่องของความเห็นต่างทางความคิดนั้น จะไม่ออกลักษณะว่าขุดคุยและก็โต้ตอบกันในประเด็นที่เกินเลย คำว่าเลยเกินเลยนั้นหมายถึงเกินเลยกว่าหน้าที่ของแต่ละฝ่าย การที่ไปนำเอาเรื่องเก่าเรื่องในอดีตหรือเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นข้อด้อย ออกมาพูดให้กันนั้นมันเป็นกรณีที่ไม่เหมาะสม ถามว่าเหมาะสมทั้งสองฝ่ายไหมต้องถามประชาชนได้อะไร ต้องมาดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงว่าตั้งแต่วันแรกที่มีการโพสต์โต้ตอบกันนะครับ ตัวผมเองนี่ก็หยุดไปประมาณสัก2 เดือนนะฮะไม่ได้พูดคุยเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคม วันนี้จริงๆผมก็ไม่อยากคุยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถามประชาชนว่าการที่ คนที่ถือว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทย นั่นก็คือนางงาม นางสาวไทยนะครับนางงามก็คือนางสาวไทยที่ได้รับการ ตัดสินว่าเป็นบุคคลที่สวยที่สุดในรอบการประกวดครั้งนั้นและก็เป็นตัวแทนของประเทศไทย เดินทางไปประกวดระดับโลก อีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ ก็เคยประกวดนางงามเช่นเดียวกัน และปัจจุบันก็ทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็คือเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตการเลือกตั้งของจังหวัดราชบุรี แน่นอนครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นหลายคนบอกว่า จะทำให้ทั้งสองฝ่ายนี้ฟ้องร้องกันไหม เป็นสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิ์ ถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายไม่ลดลาวาศอก เอาอารมณ์ นะฮะแล้วก็ เอาอคติส่วนตัว ของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็ มาถกเถียงกัน ในประเด็นปัญหาข้อกฎหมาย กฎหมายเกี่ยวกับการข่มขืนนะฮะกระทำชำเราอ่ะข่มขืนกระทำชำเรานี้ ก็มีบัญญัติไว้อยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา276แล้วก็กระทำชำเราเด็กก็277ชัดเจนฮะกฎหมายเขียนชัดเจน การข่มขืนกระทำชำเรานั้น ถ้าหาก เป็นกรณี2กรณีนะครับ1คือเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ2บุคคลหรือคนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว คดีข่มขืนนั้นสามารถยอมความได้ไหมหลายคนถามผมผมบอกว่ายอมได้ ต้องเป็นกรณีที่ ผู้ที่ถูกข่มขืนนั้น บรรลุนิติภาวะก็อายุเกิน20ปี สมมตินายกชอบ นางขอเห็นได้ชอบมาก ก็ไม่รู้ทำยังไง ด้วยที่นาง ขอเนี่ยก็อยู่บ้านคนเดียวก็ไปก็ ล่วงละเมิดขืนใจ ทำชำเรานะฮะเสร็จขมไข้ไปหนึ่งครั้ง ไอ้ นางกอเนี่ยก็อายุเกิน20ปีเอาง่ายๆอายุ40ปีแล้ว นายกนี่ก็บอกว่า ชอบนางขอมาก แต่ด้วยตัวเองเนี่ยไม่รู้ทำยังไงก็ไปขืนใจไปข่มขืน ก็คุยกัน บอกว่า ผิดไปแล้ว ที่ไปล่วงละเมิดทางเพศไปข่มขืนคุณเนี่ย ผมยอมรับผิด และ ขอชดใช้ค่าเสียหาย เป็นเงินให้500,000 บาท ถามว่าคดีจบได้ไหมได้ กฎหมายมีสองลักษณะคือคดีความผิดต่อส่วนตัวและความผิดต่ออาญาแผ่นดิน ถ้าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเนี่ย นะครับยอมความไม่ได้ แต่ถ้าเป็นความผิดส่วนตัวเนี่ยยอมความได้ ก็หมายความว่า ถ้าจะจีบสาวนะฮะก็ต้องจีบสาวที่อายุเกิน20ปี เพื่อ หลงผิดหลงถูกนะฮะ ไปล่วงละเมิด มีเพศสัมพันธ์กัน ก็มีสองอย่างคือหนึ่งขืนใจกับสมยอม เห็นไหมฮะ ถ้าหากสมยอมมันไม่ข่มขืน ถ้าไม่สมยอมมันก็เป็นการขืนใจ ก็เป็นข่มขืนกระทำชำเรา ถ้าข่มขืนกระทำชำเราโดยไม่มีอาวุธ ไม่ใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ แต่เป็นการขืนใจปกติ ถ้าหากฝ่ายที่ถูกกระทำ ถือว่าเป็นผู้เสียหายนั้น ยกโทษให้ มีการวาง บรรเทาความเสียหายโดยการชดใช้ค่าเสียหาย คดีก็จบได้มันก็ยอมความได้ แต่กฎหมายอาญานะบอกว่าถ้าหากเด็กที่อายุไม่เกิน นะ13ปี15ปี18ปีไม่เกิน20ปีเนี่ย ถือว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะนั้น แม้ว่าเด็กจะยินยอมไม่ยินยอมนั้นก็เป็นความผิดอาญาแผ่นดิน โทษต่างกันนะครับ วันนี้ผมก็เห็นทั้งสองฝ่ายนะทั้งสส เอ ดร.บุ๋มนะเอ่ยชื่อเลยฮะออกมาถกเถียงกันมาพูดกันว่าตัวเองนั้นทำเพื่อประชาชนดีแล้วฮะ ทำเพื่อประชาชนดีแล้ว ประเด็นคือถ้าทำเพื่อประชาชนแล้วมันต้องให้ประชาชนเกิดประโยชน์ได้ประโยชน์ ผมยอมรับว่าทุกฝ่ายทำเพื่อประชาชน นะฮะกรณีสสปรินาก็เป็นสสในเขตเลือกตั้งจังหวัดราชบุรี ถ้าไม่มีความดีความชอบแน่นอนครับก็คงไม่ได้รับเป็นสส ส่วนดร.บุ๋มนะก็ถือว่าเป็นคนที่จบด็อกเตอร์จากม.รังสิต เป็นครูบาอาจารย์เป็นอดีตนางสาวไทย เป็นดารานะฮะ ก็ถือว่าทำคุณงามความดีทำงานเพื่อสังคมมามากพอสมควร แต่เรื่องที่ออกมาพูดทั้งสองฝ่ายนั้นมันไม่ตกผลึกทางความคิด ก็ไม่ใช่นักกฎหมายทั้งสองคน แต่การออกมาพูดเรื่องประเด็นข้อกฎหมายนั้นมันต้องพูดให้จบ ครบถ้วนกระบวนความ ว่า อันไหนเป็นความผิดไม่ผิดอย่างไร การที่สสบุ๋มนะฮะเข้าไปเป็นที่ปรึกษา คณะกรรมาธิการในวิสามัญกรรมาธิการ ที่ มงคลกิจนะฮะ คือสเต้เนี่ยทำหนังสือเชิญมาเป็นที่ปรึกษา ผมก็เป็นนะฮะผมเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการแต่สสบุ๋มนี่เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ ก็เป็นเรื่องดีนะฮะ เพราะว่าได้มาถกเถียงกันว่าสมควรจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย ที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่ในปัจจุบันหรือไม่ กฎหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ กฎหมายอาญาเกี่ยวกับการข่มขืนกระทำเรา ผมเขียนใน Facebook บอกว่าหลังจากที่สนช.นะครับ ได้แก้ไขปรับปรุงกฎหมายนี้ ไป กำหนดหรือบัญญัติคำนิยามของคำว่ากระทำชำเราเนี่ยให้แคบลง นะ ความหมายความผิดแต่ละบทบัญญัติของกฎหมายการกระทำความผิดต้องดูที่บทนิยามนะฮะ คำว่ากระทำชำเรานั่นไปดูนะฮะ มาตรา1วงเล็บ18นะฮะปอาญาเขียนว่าอย่างไง นะครับเราต้องดูตรงนี้ มันก็เป็นเหตุทำให้เกิดช่องว่าง นะของมิจฉาชีพหรือบุคคลที่ มีความคิด วิปลาสวิปริตทางความคิดทางเพศเนี่ย นะเอาช่องว่างพวกนี้ไป ก่อการกระทำความผิด ไปล่วงละเมิดบุคคลอื่น โดยที่เป็นช่องว่างของกฎหมาย เรื่องนี้ก็อยู่ในระหว่างการศึกษานะฮะแนวทางที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย การที่สบุ๋มออกมาพูดนั้นอาจจะพูดไม่ทั้งหมด ว่า ควรแก้ตรงไหนตรงไหนไม่เป็นความผิดนะมันก็มีนักวิชาการ มีผู้บังคับการตำรวจนะมีอัยการ มีหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาให้ความเห็นต่างๆว่ากฎหมายปัจจุบันน่ะที่มีผลบังคับใช้อยู่ยังมีช่องว่างอยู่ เราต้องอุดช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้ ภาษากฎหมายเรียกว่าอุดช่องโหว่ของกฎหมาย นะฮะ ก็อาจทำให้เดลินิวส์นะฮะซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ มีการเขียนข่าว ไปทำนองว่าการกระทำบางเรื่องเนี่ย ไม่อาจแจ้งความได้ไม่เป็นความผิด ทำให้สเอเนี่ย เห็น ก็ออกมาพูดว่าความผิดเกี่ยวกับ การข่มขืนชำเรานั้นมีกฎหมายรองรับอยู่แล้ว ก็แน่นอนนะฮะ ไปดูกฎหมายอาญามาตรา278มันก็บอกอยู่แล้วว่า ผู้ใดข่มขืนชำเราผู้อื่น โดยใช้กำลังประทุษร้าย ขืนใจ นะก็มีความผิดตั้งแต่4ปีถึง20ปีโทษปรับด้วย ก็บอกอยู่แล้ว แต่ประเด็นมันมีการกระทำอื่นนอกจากการขืนใจเนี่ย นะ ต้องไปดูบทนิยามคำว่ากระทำชำเรา นะฮะตามมาตรา1วงเล็บ18 ความที่สนช.ไปแก้กฎหมายแล้ว ทำให้คำนิยามนะมันสั้นลง และก็มันแคบลง อันนี้ก็มีการถกเถียงกันในคณะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการ นะที่จะมีการแก้ไขกฎหมาย ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกมาพูดคุยกันแต่ พูดไม่จบทั้งกระบวนความ นะฮะสสปรินานี่ก็โอเคฮะแกก็อยู่ในบนหน้าสื่อ โซเชียลเน็ตเวิร์กมาตลอด ก็เป็นปกติ แต่ทุกคนเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแต่สิ่งที่ออกมาพูดมาโต้เถียงกันมา พูดคุยกันในประเด็นดังกล่าวนั้นมันพูดไม่จบทั้งกระบวนความ มันเอาเพียงแค่เศษเสี้ยว ของการถกเถียงมาคุย นะฮะถ้าจะให้เข้าใจเนี่ยมันต้องพูดให้จบทั้งหมด ว่ากฎหมายข่มขืนกระทำชำเราในปัจจุบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา276และก็บทนิยาม ในประมวลกฎหมายอาญานั้นมันครอบคลุมไหม และมันไม่ครอบคลุมอะไร นะสสบุ๋มต้องมาพูดสิครับ นะเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ ก็เมื่อตัวเองรณรงค์เรื่องนี้แต่ไม่ได้พูด ทั้งสองฝ่ายก็ออกมาตอบโต้กัน ในประเด็นว่าต่างฝ่ายต่างมีดี นะและก็มีสสศิระนะผู้ทรงเกียรติคนหนึ่งออกมาปกป้องว่า อย่ามาดูถูกสสนะ จะเป็นการดูถูกหรือไม่ดูถูกมันไม่มีประเด็นนะครับนะฮะประเด็นอยู่ที่ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ผู้หญิงสองคน มีความคิดเห็น ทางข้อกฎหมายหรือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย การตีความกฎหมายเนี่ยแตกต่างกัน แต่ยังไม่มีนักกฎหมายที่รู้จริงออกมาพูด ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นอย่างไร คืออย่างผมเป็นนักกฎหมายก็นั่งหัวเราะนะครับผมบอกเลย คือเราก็ไม่อยากพูดถึงหรอกฮะถามว่า นักกฎหมายจะรู้ดีว่ากฎหมายไปดูฮะเปิดเลยฮะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา276 277บัญญัติไว้อยู่แล้ว เกี่ยวความผิด แต่ก็ต้องดูลงลึกไปอีกว่า บทนิยามคำว่า ข่มขืนกระทำชำเรานั้นน่ะมันอยู่มาตรา118มันครอบคลุมถึงไหน ตรงนี้แหละที่ผมออกมาพูด แต่สสเอนั้น ก็ยังไม่ได้ ฟังชัดเจนบอกว่ามันคือต่างฝ่ายต่างมีความคิดเห็นที่ต้องการให้ ชาติบ้านเมืองดีขึ้นแหละ แต่ไม่ละเอียดทั้งหมด ไม่ละเอียดทั้งหมดก็หมายความว่า ต่างฝ่ายต่างไม่ได้เอาข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ และสมควรจะมีการแก้ไขมาพูดทั้งหมด มันเลยทำให้การถกเถียงกันนะฮะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย นะครับ เลยลามปรามนะฮะไปถึงการที่จะมีการฟ้องร้องกัน แน่นอนครับเรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่า เป็นประเด็นที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ทำไมครับ ถ้าเกิดขึ้นมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้ สังคมเนี่ย ได้รับรู้ได้รู้เห็น ถึงวุฒิภาวะทั้งสองฝ่าย จริงๆเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างเป็นบุคคลที่สังคมให้การยอมรับ ในการทำหน้าที่แต่ละฝ่ายการจะจบด็อกเตอร์ได้นั้นก็ต้องมีความรอบคอบ ละเอียดถี่ถ้วนพอสมควรการเป็นสส เป็นผู้ทรงเกียรติเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนก็ต้องวางตัวให้เหมาะสม ก็เป็นปกติแต่ว่า ไม่เกิดประโยชน์หรอกครับ นะผมบอกว่าวันนี้ถอยคนละก้าวนะผมไม่มีความรู้ไม่มีความสนิทสนมกับทางสองฝ่ายนะฮะ อย่างสสอย่างดร.บุ๋มเนี่ยแน่นอนครับเวลาไปประชุมกรรมาธิการด้วยกัน เราก็ทักทายกันปกติไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไร ส่วนสสเอปรินานะก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนทาง Facebook ก็มีแนวความคิดที่กล้าพูดกล้าทำนะ แต่ประเด็นสำคัญคือวันนี้กลับไปย้อนมองสองตนว่า ทำไปฟ้องร้องกันไปได้อะไรอ่ะถามหน่อย นะ จะฟ้องร้องกันนะฮะเรื่องของพรบคอมเรื่องของการหมิ่นประมาทโฆษณา ถามว่าต่างฝ่ายต่างก็ออกมาทำงานเพื่อประชาชน จริงๆแล้วก็ควรหันหน้าเข้าหากันพูดคุยกัน อย่าถืออคติมากเลยครับ นะฮะทำเรื่องอื่นที่เกิดประโยชน์กับสังคม ให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์เรื่องจะดีกว่า การที่เห็นผู้ทรงเกียรติการที่เห็น ด็อกเตอร์การที่เห็นบุคคลที่ทำงานเพื่อสังคมทั้งสองฝ่าย ผมไม่ได้บอกว่าทั้งสองฝ่ายไม่ดีนะฮะ ก็มีความดีทั้งสองฝ่ายและเห็นตลอดมาที่ผ่านมาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองมาตลอดแต่วันนี้ไม่อยากให้เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องนะฮะ มาทะเลาะกัน แล้วก็ให้ FC แฟนคลับแต่ละฝ่ายออกมาถกเถียงมาเชียร์กันไอ้คนก็แชร์กันส่งเสริมกันเชียร์ฝ่ายโน้นเชียร์ฝ่ายนี้ อย่าไปทำเลยครับ ไร้ประโยชน์ไร้สาระ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นกรณีที่ คนสองคนเนี่ยไม่ได้ศึกษาจริง ไม่รู้จริงผมฟันธงนะฮะ ถ้ารู้จริงต้องพูดเป็นฉากๆเลย1 2 3 4 5กฎหมายที่บังคับใช้ในปัจจุบันเนี่ยมาตรา276 277ที่เกี่ยวกับการข่มขืนเนี่ยมันมีปัญหาอย่างไร คือสสบุ๋มเอ้ยโทษทีฮะดร.บุ๋มต้องออกมาพูดสิครับ เอ๋ผมพูดไม่ถูกต้องแต่แต่ละฝ่ายหยิบแค่ หยุมหยิม มาถกเถียงกัน มันเลยทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกิด แรงปะทะเกิดอคติ ในการทำงานซึ่งกันและกันหยุดเถอะครับ ประชาชนก็อย่าไปแห่อย่าไปแชร์อย่าไปสนใจนะฮะ เรื่องไร้สาระพวกนี้เอาเรื่องอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองดีกว่า นะก็ฝากไว้นะครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยในฐานะนักกฎหมาย จริงๆเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดเต็มรูปแบบให้ฟังว่า ทำไม สองคนนี้ถึงมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เรื่องกฎหมายมาตรา276ปัจจุบันเป็นยังไง277เป็นยังไง และการศึกษาแนวทางในการแก้ไขป้องกันการข่มขืนชำเรา ที่จะ ให้มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญก็บอกให้ชัดเจนครับ ประชาชนเนี่ยหมื่นคนก็สามารถแก้กฎหมายได้ หรือสส20คนนี่เข้าชื่อกัน ก็สามารถแก้กฎหมายได้ มันอยู่ที่ว่าสสจะทำเพื่อประชาชนหรือไม่แค่นั้น คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถยกร่างกฎหมายได้แล้วก็ไปเข้าชื่อ ประชาชนอีกหมื่นคน แนบบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ก็ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็ทำได้ รัฐมนตรีก็บอกนะฮะ แต่วันนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยจริงผมไม่อยากพูดแล้วมันเรื่องไร้สาระ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเลย เห็นผู้หญิงสองคนทะเลาะกันนะเอาเรื่องใต้ผ้าเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ จะฟ้องร้องกันไปลงโลกศาลครับ เขาไม่ห้ามฟ้องหรอกครับแต่ฟ้องไปมัน แทนที่ศาลเนี่ยไปทำคดีที่ มีประโยชน์ต่อสังคม แต่เป็นเรื่องของส่วนตัวคนสองคนเนี่ยมาทะเลาะกัน นะอายเขาเปล่าๆหยุดซะครับนะ ดร.บุ๋มก็ เป็นด็อกเตอร์นะสสเอก็เป็นสส ถามว่าผมรู้จักเขาไหมผมรู้จักแต่เขาไม่รู้จักผมหรอก นะฮะเพราะว่าเขาเป็นเน็ตไอดอล แต่ละฝ่าย เวลาเข้าประชุมเนี่ยก็ยกมือไหว้กันปกติผมก็นั่งทำหน้าที่ของผม ผมมีความเห็นด้านกฎหมายยังไงผมก็เขียนไปในกลุ่มไลน์ เสนอไปยังประธานคณะกรรมาธิการว่าสมควรปรับปรุงแก้ไขไหมกฎหมายมีช่องว่างช่องโหว่อย่างไรควรอุดยังไง จริงๆสสบุ๋มก็ความคิดดีนะฮะเอ๋ก็คิดดีแต่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้คุยกัน หาคนกลางฮะนั่งคุยกันก็จบแล้วนะอย่าไปฟ้องร้องลบลงลงศาลเลยครับ นะมันเสียเวลา ครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติออกมาพูด ในประเด็นเน็ตไอดอลชื่อดังสสชื่อดังออกมาถกเถียงกัน ในแนวความคิด ในประเด็นที่เกี่ยวกับกฎหมายอาญา ที่มีผลบังคับใช้อยู่ เกิดจากความไม่เข้าใจทั้งสองฝ่าย คือผมฟันธงเลยฮะไม่รู้จริงทั้งสองฝ่ายเรื่องกฎหมาย ทั้งหมด ถ้ารู้จริงออกมาไลฟ์สดนั่งเลยว่าเพราะอะไรยังไงผมจะฟัง แต่ละฝ่ายผมจับไปดูสัมภาษณ์ก็เอาแต่ประเด็นเรื่องที่ไม่เป็นสาระมาคุยกันนะฮะวันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีนั้นอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติสวัสดีครับ